สวัสดีครับพบกับ ช่องวาเลนไทน์แฟมิลี่นะครับวันนี้ผมพ่อพลนะครับ หลังจากที่ โดนรถชนมาก็ เพิ่งหายดีขึ้นมาบ้างครับ ก็ประมาณ 90% แล้วนะครับ ก็ไม่ได้พาแม่และน้องออกมาเที่ยวเลยครับผม ก็เลย พาน้อง มาเที่ยวเล่นครับ วันนี้พ่อพลก็ เอาลูกบอลมาด้วยครับให้ลูกชายเล่นนะครับ กับแม่ดาวครับวันนี้ ไม่รู้ว่าน้องวาเลนไทน์จะเล่นได้สนุกขนาดไหนครับเพราะว่าพ่อก็ วิ่งเก็บลูกบอลให้ไม่ค่อยถนัดมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังเจ็บเท้าอยู่ครับผม ขนาดรองเท้าครับ วันนี้ได้รองเท้ามาคนละข้างครับผม คนละเปียงครับเพราะว่า มันขาดไอ้ข้างหนึ่งมันขาดวันรถล้มมันนั่นนะครับมันขาดครับก็เลย ได้คนละคู่มาเลยครับวันนี้ ประตานาดแห้งครับ ก็วันนี้แม่ดาวก็กินหญ้าครับก็ถูกใจก็โอเคครับก็อร่อยครับเพราะว่า ก็ไม่ได้พามาเล่นหลายวันแล้วครับ ก็เล่นตามภาษาเนาะ ดูลูกชายครับ อาทิตย์ก็ให้เดินไม่เดินนะครับจะไปอะไรตรงนั้นอีกครับโอ้ย นายมันตกดิ มันตกมันมาคือรถส้นเนี่ยลูก แม่แล้วลูกมาทำไมทางนี้ล่ะครับ วันท้ายแม่เอาบอลมาเหรอลูกอ้าว
โอ้ยพี่หมามาแล้วข้างหลัง โอ
เจอสิ่งแปลก้
ยกลัวพี่หมา
เจอสิ่งแปลก
พี่หมาพากันมาทักทายแม่ดาวรุ่งนะ
มาดูครับมาดูมาดูครับมาดู แม่ลูกคู่นี้ครับ
อ้าว นู่นค่ะ
เจอเพื่อนร่วมโลกครับเจอเพื่อนร่วมโลกจะว่ายังไงครับ
<laughs> วาเลนไทน์ตกใจพี่หมาเลย อ้าวแม่ดาวรุ่ง จะทำยังไงแม่ดาวรุ่ง ดูค่ะวิ่งมาทักทายกันค่ะ
<laughs>
กลัวล่ะลูกฮะ โอ้กลัวพี่หมามาทักทายล่ะลูก
มาวันนี้มาวันนี้มานั่งมามานั่งมา
พี่หมามาทักทายแม่กับลูกนะคะ โอ้ยกลัวไปฟ้องแม่ใหญ่เลย ฟ้องแม่ พี่หมามาแล้วฟ้องแม่ใหญ่เลยค่ะ
มาครับ
ผมกลัวผมกลัวเหรอครับวาเลนไทน์กลัวเหรอลูก วาเลนไทน์กลัวพี่หมานะคะ โอ้ยมาอาศัยแม่ใหญ่เลย แม่จ๋าช่วยผมด้วย <laughs> แม่จ๋าช่วยผมด้วยพี่หมามาแล้ว
ก็ ธรรมดาครับก็ต้องพึ่งอาศัยแม่ครับเนาะ
จะไปทางไหนน้อนี่แม่กับลูกจะพากันไปทางไหน
จะอ้อมบนเจดีย์เปล่าจะอ้อมเจดีย์เปล่า
ขึ้นมาไม่ได้นะลูก เอาจะลงหรือจะขึ้นจะขึ้นหรือจะลงเนาะบักหลาเอ้ย แม่ดาวรุ่งก็กินหญ้า แม่ดาวรุ่งจะชอบหญ้าตรงนี้หรือเปล่า ลูกชายก็ก่อกวนแม่ไม่ให้กินเนาะ หนูจะลงหรือว่าหนูจะทำยังไงลูกโอ้ยลูกค่อยตก ลูกค่อยตกแล้ว เจ็บไหมนั่น โอ้ย เนาะ ก็ไม่รู้จะขึ้นไม่รู้จะลงนะคะ เจ็บขาไหมล่ะ อย่าไปกวนแม่ลูกให้แม่เขากินหญ้าหน่อย ตกเมื่อกี้นะคะสูงไหมเอ่ย
มันเจ็บขาเลยตี
ไม่ใช่เจ็บขาแล้วเหรอ ไม่เจ็บหรอกเด็กชายขี้ แข็งแรง เด็กชายขี้ดื้อของเราแข็งแรงค่ะ <laughs> ชอบดื้อชอบปีนขึ้นนู่นปีนขึ้นนี่ แม่นารุงก็ชอบหญ้าตรงนี้มากเลยค่ะ พ่อพลคนบุรีรัมย์เอ้ย หลังจากที่พ่อพลคนบุรีรัมย์ เพิ่งหายป่วยนะคะเพิ่งหายเจ็บขา ก็ได้พาแม่กับลูกออกมากินหญ้าข้างนอกถูกใจใหญ่เลยค่ะ ถูกใจแม่ดาวรุ่งกับน้องวาเลนไทน์มากเลย เราพากันมากินหญ้าที่ตรงนี้ บ่อยๆค่ะ ถ้าว่างๆก็จะพาน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งมาเลย แม่ดาวรุ่งก็เห็นรถอยู่ไกลๆนู่นก็ตกใจ แม่ดาวรุ่งที่ตกใจง่ายกลัวรถที่สุดเลยค่ะ
งานท้ายนี่
ข้างหลังน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งนู้นคือหลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่ขาวปกปักรักษาช้างแม่ลูกครอบครัวช้างทุกเชือกอยู่ในปางช้างอโยธยาแห่งนี้นะคะ ที่ตรงนี้เป็น วัด ช้างเก่าแก่เมืองโบราณค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะตอนเช้า7 โมงเช้านะคะ โอ้ยไม่รู้จะยังไงเนาะลูกเนาะ ไม่รู้จะกินหญ้าหรือว่าจะยังไงเนาะ วาเลนไทน์อร่อยไหมลูกวาเลนไทน์อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ จะชวนกันไปไหนคะ ดูกันนะคะว่าแม่กับลูกจะชวนกันไปไหน อยากจะลงไปทางนู้นหรือเปล่าเนาะ จะชวนกันไปไหนเอ่ย
ลงไปก็ได้กินแต่แม่ลูกไม่ได้กิน
จะชวนกันไปไหนเอ่ย อย่าขึ้นมานะลูกเดี๋ยวตกอีกนะวันทายไม่ต้องขึ้นมานะลูก เดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีก
โอ้ย โอ้ย
อ้าวดูซิว่าแม่ดาวรุ่งจะชวนลูกชายไปกินหญ้าทางไหนเอ่ย จะชวนลูกชายไปกินหญ้าทางนู้น
โอ้ยเด้อไม่เอา
อย่าขึ้นนะลูกอย่าขึ้นนะวันทายเอ้ย
โอ้ย นี่ นี่
สงสัยแม่ดาวรุ่งจะชอบหญ้าตรงนี้ อ๋อชอบหญ้าตรงนี้นี่เองเอา เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเนาะบักขี้ดื้อเอ้ย เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ตก
ดู มีการเอาขายันไว้ไม่ยังลงไม่สุดอะลงมีขายืน ยังไงอยู่เนาะ
ถูกใจส่งแม่ลูกใหญ่เลยนะคะที่ได้ออกมากินหญ้า กับธรรมชาติอย่างนี้นะคะ หลายวันแล้วพ่อพลไม่ได้พาออกมาเลย เพราะว่าพ่อพลยังเจ็บขาอยู่ หลายวันแล้วค่ะเพิ่งได้ออกมา ถูกใจแม่ลูกใหญ่เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ น้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยจ้าโอ้ยชอบชอบชอบ ชอบชอบชอบจะไปกินกันทางไหนเนาะ พอพลก็จะพาปล่อยกินหญ้าประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะคะ กินหญ้าเสร็จก็จะได้ไปอาบน้ำแล้วก็ไป
สวัสดีครับ
อยู่ที่โรงช้างนะคะอยู่ที่ร่ม
สวัสดีครับดีๆ
สวัสดีครับพ่อก่อนพ่อมีของดีในกระเป๋านะ สวัสดีครับเลาะ
สวัสดีครับ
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 ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับ
นี่ทางนี้นี่ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่งานนี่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 
อ้าวไม่สนใจกล้วยพ่อหรอกหญ้าเยอะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
หญ้าเยอะ หญ้าเยอะจ้าผมไม่สนใจกล้วยพ่อหรอกนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนขอบคุณครับ
กวักกวักไม่กวัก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 
โอ้ยกวักด้วยเต้นด้วย
กวักดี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 กวัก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 อ้าวนี่ให้แล้ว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 อาปากสูงสูง
ในงานน้อยๆงานน้อยๆโผล่สูงออกมายาวหรือยังอ้าว
ไปอีกแล้วยังไม่
ไปแล้วไม่ให้แม่ดูเลยใช่ไหม ไหนมาให้แม่ดูงานน้อยๆหน่อยสิ
นาย
อันท้ายไหนมาให้แม่ดูงานน้อยๆหน่อยสิงานน้อยๆหนูออกมายาวหรือยังเอ่ย
สูงยกมือสูงลูกยกสูง
ไหน
สูง
โอ้โห งานน้อยๆกำลังโผล่นี่เอง
เออ
โอ้โห ผมตั้งเป็นซินหงอคงหรือเปล่าเนาะนี่วันนี้เป็นซินหงอคงหรือเปล่าครับ เอา <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่ดีกว่า ค่ะคลิปนี้ก็แม่ดาวกับพ่อพลแล้วก็น้องวาเลนไทน์กับพังแม่ดาวรุ่งก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตาม น้องวาเลนไทน์เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กชายวาเลนไทน์
ดาววาเลนไทน์มาทำอะไรในกระเป๋าเนี่ย
ไหนดูในกระเป๋าสิลูก
เจอจักรยาน
ค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ อะไรลูกอะไรอะไรลูกโอ้เห็นจักรยานมานั่นเองวิ่งไปหาแม่ใหญ่เลย
วาเลนไทน์เอ้ย มาเนี่ยละนี่แล้วแน่จะแน่เด้อจะแน่เด้อ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมความน่ารักช้างแม่ลูกของเรานะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ท่านแน่เลย